ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ 3 มกราคม 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 19 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 17 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้45 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้85 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้95 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้36 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้80 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้36 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้45 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้85 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้22 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้32 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้30 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้7 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้8 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้36 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้65 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้18 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้18 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ 280 บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ 400 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ 1 บาท 60 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ 2 บาท 50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ 3 บาท 60 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ 66 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ 126 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม